สบายดีป้าลุง
ฮะ
จางเนาะ
สบายดีชูทุกคน
แดงไม่ใช่
สบายดี
สุมังสุรอนเนาะ
กินตำส้ม
กล่องที่ละกาของกีนี่
มันจางมันยังเผ็ดเนาะ
อืม
เผ็ดแบบเผ็ดจริง
เขาพวกว่าใช่ไหม
แต่เงิน จักแน่ได้จ่อยเอ้ย แซ่บโพดพี่น้องเอ้ย
เอายังล่ะ แก้แซ่บว่ะ
แซ่บแซ่บเอาไปแดงมาใช่ไหม
ตำบ่มีรสชาติ
โอ้ยเดี๋ยวมึงเลย
อ่า
จ่อยเอ้ย
ไอไปได้ลูกเอ้ย
น้ำหักใน
ทั้งไอทั้งจาม
เอาไปใส่ใส่ยังไง
เอาลงลายนะ
โอ้
ไอ้ชวนว่ามึงใส่น้อยแล้วมันจะบ่แซ่บเลย
โอ้ยปรุงใหม่เอาปลาร้าลงใหม่
เอาใส่อีก
เอานั่นคืออะไร
ไปว่า
เกลือกับบ่ใส่บ่ไปนัว อันนี้น้ำปลา
ให้ลุงได้นะ
พอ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 
ไปว่า
เมื่อน้องเทียน
เนี่ยให้
อืม
ยังสิมาบ่ อืม เอากินกินบัดนี้แซ่บแล้วบ่
แม่
มา
กิน
บ่น้ำปลา
ใส่ตำหลังบ่ไปแดกตำใส่ไปแดกเป็นนุ่มมาอย่าง
เอาลงลาย
โอ้
ดี
มันอะไรแหละ
เหนื่อยเลย
จ้าเข้ามาจ้าเข้ามาพี่
หอยชุกยุนี่จ่อย
โอ้เขาบอกกินน้ำเพชร
ฮะ
ชุกยุ
เออเรากินกันไหม
หอยยังอันเนี่ย
ปานว่า
กินซะ
ปานว่าเคยเห็น
มามา
มา
ปานว่าเคยเห็นเคยทำ
ไม่กูไปใส่เลย
ไปไหนนอนหนึ่ง
กินไหม
ไหน
ไข่เพชร กินเพชรตั้งยา
น้ำตาลใส่หน่อยนึง
เพื่อที่ตัดแต่ตำหูพุ่นได้ปะ
ถ้าน้องมาหยอกก่อนเขาก็มาน้ำ
เออไปตำแต่กับปุ้น
นั่นแล้วที่ตัดครับ
ใช่
คือว่าเนี่ยบางหงเราบางรอยบางหง
ใช่
กันอยู่น้ำหมอน่ะ
บางหง เพิ่มมาใส่นี่ฮะ
เล่นย่างดำ
ใช่แล้ว
เกี่ยวสิใส่กระปุ้นนะว่ะ เอาเข้ามาเลยไหม
น้องจะจางแล้ว
เป็นมาหลวยๆเรื่อย
พอแล้ว
ไปไหนเนาะ
เอาป่ะ
อาหารก็เห็ดเมื่อวานนี่มีแต่จางๆค่ะ
ใส่กระซ้ำได้ ตามนะ
เอ
กระปกมันน้อย
อ ก็หนาหล่อลังเธอได้มากูนะ
มาบ่กินน่ะ
ไปทางไหน
บ่กินบ่
มาเลยแม่
เออโผล่โผล่
แล้ว
เคยมาบ้านจางๆแล้วอาหาร
ชุบกินบ่
อยู่ซื่อๆนะกว่าเฮ้ย
มาซื้อ
โอเค ดื้อได้นี่เพ่เพ่เออเอิญมาลูกเออเออเอิญมาลูกเอิญมาเพ่
นะครับ
เพ่เอ้ย
เข้ามาเข้ามา
เพ่เอ้ย
กินบ่ฮะ
เพ่เอ้ย
มึงไปดำ
เพ่เอ้ย
อ่าพอไปเอ้ย
เพ่เอ้ย
ยังบ่แซ่บบ่เจ็บแขวพี่น้อง
คะแนนดอก มันจางแห้งเพชรเพชร
เจ็บแล้ว
หึ
กินแต่ขนมแล้วแต่ว่า
มันกระจาง
ยอมเจ็บแล้ว
ยุเอาลงลายเนาะ
ตอนนั้นบ่มีรสชาติเนาะ
เป็นไข่เป็นหวัดเป็นไอน่ะ มีมากแดกแล้วก็ขนม
พอแล้ว
ให้แน่บ่มา
น่ะ
มาเพิ่นนะ
สมบัติ
ร้อยเงินกูมาอีกสองพัน
กินแล้วนะค่ะ
มันได้
สามพัน
น้ำ
มัน
น้ำ
อ่
ก็มา
มา
า
ระวังหน่อยก่อนครับ
เออ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลงครับ
มาแล้ว
บอกว่าบ่ให้อมมานะเอาไหม
นั่งลง
ยางนะ เอาออก
อมยังดังอ่ะ
โอ้
เบิ่ง
ย
บ่เอาออกยังบ่ออก
บ่
เดี๋ยวก็เจ็บ
บ่กินบ่ เอาหอย
เอาห้ามเขาเนี่ย
บ่
พอพูดลากวนเนาะ
ไปเลย
เอายัง
ไปเอาผักกระเสกมาใส่โอ้ยคักแล้ว
เวลาเพิ่นบ่เอา
มาของมา
เก็บมาแต่น้องไปทำมาบักลาย
เออ
ข้าเอาบังคับหน่อย
อยู่เฮือนนะพักกะเส
โอ้ย
ไปเจ้าเขานะ
ถามเพิ่นบ่เอา
โอ้
เนาะเอามา
อยู่หน้าผมแล้วไปเก็บมาเมื่อวาน
โอ้ย
อาจารย์มันเนี่ยไม่บ้างใบหนึ่งเนี่ยตักกระปุ่นให้บางกัน
เอ้ยเขาหุ้งมาแล้ว
เอาไปกินได้
มา
น้ำหน่อยเพิ่ง
เอา
เป็นบะหุงหน่อยโทษ
เอาแม่แมว
นั่งบักลายอยู่นี่
บ่
อืม
อ่ะไปกินผมมันเหี่ยไป
ตำหุ่ง
ไปนั่ง
แกงใหม่เนาะ
ตำขนมจีนพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ยลูกเขาหมดนี่
พ่อพ่อ กินบุกเถอะ
นี่ก็
ผักลาเป็นอะไร
เข้าเข้า
เอา
ได้พูดแล้ว
มาลงยื้อเด้อเข่าเด้อเจ้าเด้อ
เอาของมา
นี่เด้อ
อืมเข่าอืม
กินโหลดกินโหลด
ว่า ติดมันแน่บ่เห็นมา
นี่แหละ
งง
ไปจับอะไร
เอา
อืม
เอาบอก
มาแม่
ถ้าบ่อยากอ่ะ
รู้ไปได้รู้ มา
กินบ่
กินเป็นฮะ
ว้าย แม่ ใส่มันตกลงนะ เก็บน้อง โอ้ยแม่เจ้าเอ้ย เป็นคนปากบ่ได้
เป็น คนปากเกิดมาอ่ะ
แล้วเขาคันคนมากินดำ
เอากิน
อาม่ากับบุกินน่ะ
เพื่อน
จาน
ยังอ่ะ
อยู่นะเพื่อนผักสองข้าว
มันเผ็ดนะ
เพื่อน
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว
ไก่จังหลัง
ไปแล้ว
ยามาให้อายเขา
อืม
มาเอามาจานหนึ่งเดียวให้นี่ น้ำจานมาหนึ่งเดียวให้นี่
ไปเขา
ไป
ไปส่งกันที่นั่งของแซ่
พาได้เรื่องเขาค่ะ
พี่พี่เอาจานเฮา พี่เอาจานตัวนี้
นั่งไม่นั่ง
อืม
ห่วงเดียวเด้อ
เอาเอาน้องไปน้ำมาน้องไปน้ำอยากไปน้ำ
เอาอะไร
อยากไปน้ำไหนนี่
ใส่หรือบ่
พอแล้วลายแท้
โอ้ยเย็นเลย
นี่จะกินน้ำอยู่บ่หัน
เด็กตัวยตัวย
ใช่ค่ะกับบางเลยจะกิน
เดินเดินน้อง
มาพ่อ
เออเอาเอาอันนี้เอาเอา
เป็น
ตาเช็ดนะเนี่ย พาน้องไปถึงเรื่องเขาเลยตกเด้อ
เฮ็ดว่า
กินตรงไหน
ว่ามันตักบ่ได้เลย
ของลุงบัวในตะมง
เด้อลุงบัวตำหุงเด้อ
แล้วว่าเห็ดครัว
อ่ะลูกอ่ะ
มามา
มานี่
เอาเข่าวะ
เห็นไหม
น่ะ
ครัวช่างแล้วหรือบ่
มาตำมั่วตำชั่ว
เลย
ยังบ่แล้ว ฮะ
มาแล้วง่ายแล้ว
เอาเขาเนี่ย
ห้องสวยผม
เพราะมันใหญ่
ทาง
เอา
มันใหญ่เนาะ
อืม เอาว่ามาเอาเขาผู้นี้ผมก็มี
มาเอา
ยอดมาที่เขาใช้เงิน กินน้ำหมู
อ่ะชุ่มแล้วได้จะไปกินข้าวมึงนี่นะ
เนี่ยที่เขาลงไปนะ
บอกกินแล้ว
อ่ะกินกิน
เฮ็ดอันนี้
ต้องมาเอาดินอยู่นะแล้วคันไปเอาในกระเบิดเลยดิน
ตัวรถไทยลงไป ตัวรถไทยลงไป
แล้วคู่ห้องหัวพอได้ห้องหัวพอได้
อืม เพื่อนไปเอาเอาดินให้
จังพม่าแล้วมาอยู่ว่ะ
มาอยู่นี่เขามาใส่ทอง
เอาให้น้อง
อืมคนใส่ท่อ
โอ้ยจะไปเกี่ยวคันทมดีทมเน่นอันนี้มันเป็นนั่น
กินด่าเนาะ
บะแมนมันมีแต่ไม้ทั้งพื้นน่ะ
อืมต่อ
อืม
เป็นว่าวอยู่ฮะ
แต่มาทมเครื่องเครื่องเครื่อง
ไป ว่าแล้วบ่อิ่มหรือบ่
เฮ็ดแห้งบ่ไหว
โอ้ยจะเป็นบ่ออกมาเห็นกินมาได้ ออกยุคหนึ่ง
คือเออเนี่ยว่า
หม้อข้าวปุ้นลายเพิ่น
คือก็ท้องเขาแหน่เลยเด้อ
ข้าว
มากินข้าว
มามาจิ้มลูก
บ่บ่มีนะ
สิพันถอยหัน
ไปอยู่ในครัวเพิ่น
ยังไงน่ะ
อีมอน
เออ
ไปเอาหมักปุกมาไปเอาบวกมาให้น้องมึงน่ะ
จะสูบนี่
มันยัง
ความมูนี่
เอาแล้วนะ
มันยังหน่อไม้
เออ
รู้สึกว่า
โอ้ย
ป้าหน่อแม่หามาหาเงินมีเงินนี่แม่บ่มีเงินหาเงินบ่ได้จะว่า
ต้นไม้เราคายอยู่เลย
หลอกคัน
บอฉันละไม่นะมันบ่ยากต้องละไม่ไข่ป่านั่นละไม่บงดิ
อืม
แต่น้ำไม่โบงเนาะ
เออกินเพชรหนึ่งคะแนน
แต่มันได้บ่จิ้มก่อนเลยได้
ว่าเห็น
ใส่เขาเนี่ยข้าวปลาทงหนึ่งเนี่ย
ให้กินเลย
เรือบ้าน
จังท้องเลย
แกว่า
สอง
ไม่ ก็ปนกุ้ง
โหลดไปโหลดไป
ข้าวก็เห็นอักละกินไม่ทราบเราไปกิน
ไป
ยัง
นี่
โอ้ย
ลงไปเอา
โอ้ยกูอยากใหม่ทางตาอยู่เดียว
ตักไปหลายนะ
พี่มาจดกินได้
ไป
อืมตัวนี้มีหน่อไม้ไหล
เอ้ย
เพื่อนเด้อ
นี่บวง
ฮะมือมา
เอาเลยเอาเลยเอากับยันเลยนี่
กินใกล้ๆก็
ปุ้น
เออซุ่มกันเนาะ
ลุง มันนี่ก็ที่ได้ส่งมาประกวดเพชรแห้งอะไร ไปแล้วสบายดี